เป็นแผลร้อนในค่ะ แผลในปากค่ะ รำคาญจังเลยค่ะ เจ็บๆนะคะ เป็นมาเป็นอาทิตย์ละ จะหายไหมเนี่ย รักษาอย่างไร มียาอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ แผลร้อนในนะคะ ทุกคนอาจจะเคยเป็นนะคะ ว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นง่ายมากนะคะ บางครั้งปีหนึ่งอ่ะเกิด 3-4 ครั้งเลยนะคะ แผลร้อนในเนี่ยเกิดจาก เยื่อบุอ่อนๆในช่องปากเรานะคะ เกิดการอักเสบค่ะ ซึ่งรวมทั้งเป็นแผลในกระพุ้งแก้ม เป็นเหงือกที่เหงือกด้วยนะคะ ที่ลิ้นด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นแผลในปากนะคะ ลักษณะแผลเนี่ยก็จะเป็นวงกลมหรือวงรีนะคะ แล้วก็ขนาดก็มีตั้งแต่เล็กๆนะคะ เป็นมิลลิเมตร 1 มิลลิเมตรเนี่ย หรือโตขึ้นโตขึ้นจนถึง 1 นิ้วได้นะคะ อาการทั่วไปก็จะมีอาการ ปวดค่ะ ปวดระคายเคืองนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เรารับประทานอาหาร หรือเราดื่มเครื่องดื่มนะคะ หรือเวลาพูดเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกเจ็บระคายเคือง ชาด้วยนะคะ ถ้าเป็นเยอะๆนะคะ หรือบางคนอาจจะมีไข้ขึ้นด้วยหรือต่อมน้ำเหลืองโตได้ถ้าเป็นเยอะๆนะคะ แต่ส่วนมากก็จะหายได้เองค่ะ ภายใน 1-2 สัปดาห์ก็ไม่อันตรายไม่รุนแรงนะคะ แผลในปากหรือแผลร้อนในเนี่ยแตกต่างจากเริมนะคะ เริมที่ปากบางคนนะคะเป็นตุ่มใสๆตรงมุมปากเนี่ยคิดว่าเป็นแผลในปากไม่ใช่นะคะ เป็นเริมค่ะ ซึ่งเริมเนี่ย เกิดจากเชื้อไวรัสค่ะ ชื่อ Herpes simplex นะคะ ซึ่งเชื้อนี้จะเกิดได้ทั้งที่ปากแล้วก็ที่อวัยวะเพศค่ะ การรักษาก็แตกต่างกันนะคะ อย่าเอายาที่ทาแผลในปากไปทาเริมนะคะ ไม่ควรอย่างยิ่งค่ะ คนละเชื้อกันนะคะ ยิ่งจะทำให้อาการของเริมไม่ดีขึ้นค่ะ ถ้าเป็นแผลร้อนในแล้วอาการที่ควรไปพบแพทย์ก็มีนะคะ เช่น ถ้าเป็นลุกลามเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วหลัง 2 สัปดาห์ไปไม่หายนะคะ พร้อมกับมีไข้มีต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยควรไปพบแพทย์นะคะ มาดูสาเหตุของแผลร้อนในหรือแผลในปากนะคะ ก็มีหลายสาเหตุด้วยกัน อันแรกเนี่ยอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุค่ะ เมื่อเราแปรงฟันนี่แหละค่ะ ฟันกระแทก หรือไม่ก็หลงไปกัดริมฝีปากตัวเองนะคะทำให้เกิดแผลในช่องปาก ก็จะทำให้เป็นแผลในปากแล้วก็จะปวดระคายเคืองได้ค่ะ หรือบางคนก็เกิดจากความเครียดนะคะ นอนไม่หลับพักผ่อนไม่พอดื่มน้ำไม่พอ ทำให้เกิดแผลในปากแผลร้อนในค่ะ หรือขาดสารอาหารค่ะ รับประทานอาหารไม่เพียงพอค่ะ ขาดวิตามิน B12 กรดโฟลิก ขาดเหล็ก ขาดสังกะสีเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดแผลในปากได้ง่ายขึ้นนะคะ บางคนก็รับประทานอาหารรสจัดค่ะ หรือที่เป็นกรดนะคะ เช่นมะนาวหรือส้มก็จะระคายเคืองเยื่อบุในช่องปากได้ค่ะ สาเหตุที่พบบ่อยอีกอย่างหนึ่งก็บางคนนะคะ ไปจัดฟันค่ะ เจอเหล็กนะคะ ก็ขูดระคายเคือง หรือบางคนก็ใส่ฟันปลอมที่ไม่เหมาะสมนะคะ ไม่พอดีกับช่องปากเรา ก็จะทำให้เกิดการเสียดสีนะคะ เกิดเป็นแผลในช่องปากได้ค่ะ บางคนเป็นแผลร้อนในแบบซับซ้อนนะคะ คือไม่หายสักทีเป็น บ่อยๆ เป็นมากๆ เป็นแบบลุกลามเนี่ยอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวของเราหรือโรคภูมิคุ้มกันตัวเองบกพร่องนะคะ เป็นโรคเอดส์หรือบางคนก็มีลำไส้ใหญ่อักเสบเรื้อรังเนี่ยก็จะทำให้เป็นแผลในปากได้ง่ายขึ้นนะคะ มาดูการรักษาค่ะ การรักษาง่าย ๆนะคะ มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะ เป็นยาทาแผลในปากนะคะ นี่นะคะ เป็นยาที่ใช้ทาแผลในปากค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบแผงนะคะ แบบซอง อันนี้จะเป็นแบบหลอดค่ะ จริงๆ แล้วตัวยาเดียวกันนะคะ แต่คนละบริษัทเลยสีไม่เหมือนกันนะ ตัวยาไตรแอมซิโนโลน 0.1%ค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายมากค่ะ แค่ หลังจากที่เรา รับประทานอาหารเสร็จนะคะ แปรงฟันเสร็จก่อนเข้านอนเนี่ย เราก็ ทำความสะอาดช่องปากเรียบร้อยแล้ว ก็ฉีกซองนะคะ หรือหลอดเนี่ยป้ายเอายาป้ายใส่นิ้ว แล้วก็ไปป้ายตรงที่เป็นแผล หรือถ้าเป็นที่ริมฝีปากด้านใน หรือเป็นที่กระพุ้งแก้มที่เพดานปากที่ลิ้นได้หมดนะคะ ป้ายได้หมดเลยนะคะ แล้วก็นอนหลับค่ะ ตื่นเช้ามา มันจะเบาสบายมากเลยนะคะ หายปวดเลยนะคะ หรือถ้าปวดมากๆนะคะ ให้กินยาพาราเซตามอลเป็นยาแก้ปวดกินได้นะคะ หรือบางคนก็ใช้ยาเบนโซเคนนะคะ ป้ายนะคะเหมือนเป็นเหมือนยาชานะคะ พอป้ายไป มันก็จะหายปวด เพราะว่ามันชาๆหนึบๆนะคะ หรือถ้าเป็นมากๆนะคะ ไม่ดีขึ้น ก็อาจจะต้องกินยาปฏิชีวนะนะคะ คือยาด็อกซี่ไซคลินค่ะ หาหมอได้นะคะ บางคนนะคะก็ใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีตัวยาคลอเฮกซิดีนค่ะ เด็กซาเมทาโซน ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ดูส่วนประกอบดีๆนะคะ อันนี้ก็คือสามารถใช้บ้วนปากและทำความสะอาดช่องปากได้ค่ะ รักษาแผลในปากแผลร้อนในได้ค่ะ มาดูการป้องกันค่ะ การป้องกันสำคัญมากนะคะ อันแรกๆต้นๆเลยเนี่ยต้องพยายามอย่าให้ขาดสารอาหารค่ะ รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ค่ะ โดยเฉพาะพวกวิตามินต่างๆนะคะ จะทำให้เนื้อเยื่อในร่างกายหรือเยื่อบุอ่อนๆในร่างกายเราเนี่ยมันสมบูรณ์สมดุลนะคะ ก็จะไม่เกิดแผลในปากได้ง่าย ๆ ค่ะ ดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็จัดการกับความเครียดของเรานะคะ ถ้าคนมีปัญหานอนไม่หลับนอนดึกนะคะ ก็คือทำร่างกายใหม่ปรับใหม่นะคะ ให้ร่างกายสมดุลจะได้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็จะลดการเกิดแผลร้อนในนะคะ การรักษาความสะอาดช่องปากก็สำคัญค่ะ แปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง โดยเฉพาะก่อนนอนนะคะ หรือหลังอาหารจะทำให้ลดการเกิด แล้วก็เวลาแปรงฟันต้องแปรงเบาๆ แปรงระวังระวังนะคะ เดี๋ยวแปรงไปกระแทกแล้วก็เกิดแผลในปากได้ค่ะ แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีความเค็มความเปรี้ยวความเผ็ดนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เนื้อเยื่อในช่องปากเนี่ยเป็นแผลได้ง่ายค่ะ ถ้าเป็นเยอะมากๆนะคะ หมออาจจะใช้วิธีจี้ไฟฟ้าค่ะ จี้ไฟฟ้าไปในแผลที่เป็นกว้างใหญ่ลุกลามเนี่ย มันก็จะช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น แล้วก็ลดอาการปวดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการดูแลสุขภาพเบื้องต้นง่ายมาก แล้วก็ยาก็สามารถป้ายได้ง่าย ๆนะคะ จัดการความเครียดดีๆด้วยค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ อย่าให้ร่างกายขาดน้ำนะคะ และสารอาหารต่างๆ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะคะ จากละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหิดล คลินิกเขาพญาปราบ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะ